เรียบร้อยแล้วเหรอ เรียบร้อยแล้ว
ทำได้แล้ว
เซ็ต
ไม่เคยหมด โอ้ย มินเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ สอง ตัว เดี๋ยวพี่ลงนะเดี๋ยวไปลงกลางน้ำก็บ้า
ยิงมันพี่ยิงมัน โดนเลยพี่โดนเลย
โดเรมี
ดอลลาร์ดอลลาร์ดอลลาร์
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไหนอ่ะ น้องไปไหน
นี่อยู่ตรงนี้
เร็วอยากดูคนเดียวอะไรตรงนั้นนะโอ้จะบ้าตาย
มีคนด้วยมีคนด้วย
อะไร
อย่าไปฟังมันนั่งเบอร์สามอย่าไปฟังมัน
มีคนด้วยมีคนด้วย
คนไปด้วย มาสอนเสือสระเอือกอไก่
คนก่อน
อุ้ย มีแต่ลูกซองอ่ะ
อุ้ย
ไม่มีปืนอื่นเลยเหรอ
น้องพี่ได้ปืนแล้วเอาปืนไหม
บอก
โอ้ย อะไรอะไรมันเจอตัวเจอตัวแต่ไม่เจอ มันเจอตัวแต่ไม่เจอเนี่ยนะ
โอเคกระสุนก็น้อยว่ะ
เออไอ้ดอกกิ้งไอ้ดอกกิ้ง เออไอ้ดอกค้างมาทำลายช้างไอ้ดอกกิ้ง
สอง
น้องสาวมันหน่อย
สอง เฮ้ยปอปอปอ
ไม่ชอบปืนนี้เลย
แตก
แตก
อุ้ย
แตกหมดพี่ตรงนี้แตกหมด
น้องพี่ยังเปิดไมค์ใน Roblox ไม่เป็นเลย
ฮะ
พี่ยังเปิดไมค์ใน Roblox ไม่เป็นเลย
เปิดทำไมอ่ะ
มันเปิด ใน Roblox เลยมันเปิดยากมาก
แตก
โดนหัว
แตก
หายใจก่อนหายใจไม่ทัน
ไม่มี สโคป
แม่งโดนหัวเว้ย
แตก หมดพี่ตรงนี้หมด
อ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ
ได้สโคปละ
โอ้เลือดลดเยอะกว่าใครเลย เราโดนอันนั้นเฉยๆนะโดนไอ้ดอกครับ
ไปโดนบอทยิงว่ะ
เกือบมือ
ไป เฮ้ยจะต้องกว้างไม่ใช่
หมดหมดตรงนี้หมดละ
โอ้ยเบอร์หนึ่งเอ้ยไม่ใช่
ตายแล้ว
พี่อะเบอร์หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่เรียกผิดคน
อ๋อ
หมัดยัง
แม่ใครอ่ะ
แม่ใครอ่ะ แม่ใครไม่เป็นมัน
อ้าว
แล้ววันนี้วะ
น้องน้องน้องเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์สี่
ไม่ได้ถาม
ไม่ใช่
เบอร์สองไอพี่เบอร์สอง
อ้าว แล้วก็ตอนนั้นผมมีเบอร์สามว่า
พี่ไม่จำ
เด
อยู่หน้าบ้านเลยค่ะไป
ชื่อผมมาพี่ชื่อผมมา
ค่ะว่ายน้ำมาหา
เฮ้ยเฮ้ย
คน
วงไล่อยู่ที่สัน
ผมโดนผมโดน
วงไล่อยู่ที่สัน
มาสี่มาแล้ว
เจอ คนเจอคน เจอคนอยู่ข้างบนเขา เอาไปเลยเอามดจ่อย อันนั้นกระโดด
มาสิมารับหน่อยดิไปด้วย ไปจะคน
แตง
อ้าว
หัวแตก
แม่เจ้ามันยิงตายแล้ว เออยังได้สี่คนอยู่เลย
ต้นหัวคำน้องไม่ใช่น้อง
ตรงนี้แตกหมดตรงนี้แตกหมด
เบอร์สองไม่รอพี่เลยอ่ะ เบอร์สองอย่าออกวง
ผมยิงมันอยู่พี่ผมยิงมันอยู่แตกพี่แตกแตกหมดแตกหมด
บา
Happy birthday to you ละไข่ไว้เลย
ตรงนี้หมดแล้วพี่ตรงนี้หมดเลย
วงนี้ก็อยู่ที่สัน
ตรงนี้เก็บไปเก้า
อะไร
เก็บไปเก้าตัวพี่ตรงนี้
แป๊บนึงรอพี่ด้วย รอด้วยดีขับรถอยู่คนเดียวเลยอ่ะเบอร์สี่ ไม่คิดว่าจะพาเพื่อนไปเลยเนี่ย
ต้นหัว
หมดหมด ตรงนี้หมดละ
คุณ
อ้าวช่วยด้วยตัว ตัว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 จะไปจ่ายจ้า
แล้วฉันจะไปได้ไงวะ
ได้หนึ่งตัวก็คงดี
เบอร์สี่เจ็บ
เลือกตาย
เบอร์สี่โดนข้างหน้า
ไม่ให้ชุบจ่าตอนตายไม่ให้ชุบนะจ๊ะ
คุณเด็ก ไปเจอกระบะซิ่งว่ะ
ไม่เอา
ใช้ได้บรรลัดฉันด้วยเจอคน
ให้ขอกระสุนหน่อย
เจอคน สัตว์เจอคนสัตว์เจอคน
เบอร์สองขอกระสุนหน่อย
แตก ผมเบอร์สองอยู่ข้างล่างไงพี่พี่ไม่ได้อยู่กับผมพี่อยู่กับใครอ่ะ
ไม่ถ้าพี่ไปถึงแล้วขอกระสุนด้วยนะ
ได้กระสุนผมประมาณ
อยากโดนหัวแตก
200นัด
เบอร์สี่ไม่พันยาเหรอ ไม่พันกระจก
ไป
เออทำไมเสียงไม่มีเลยวะ โอ๊ยยังไม่ว่า
อ้าวทุกคนตกตกตกเอือเลือดออก เอือเอือเอือเลย
วัดแต่
ไม่นะตกจากที่สูงทำไงดีอ่ะ
ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีใคร
ไม่ต้อง
อ้าวทาง
เลยนะ
เป็นเหวปะ
เกะ
ถ้าคนเล่นเก่งอ่ะเขาจะมองชัดแบบ มองเห็นคนแบบได้ง่ายมาก
ผมนี่แหละก็ตีหัวก็ตี ใครมาฟังผม
ไม่ไปหรอกทางแสง
เขาแสงขาว
เออ เล่นเหมือนจะปัญญาอ่อน
โอ้ยมันอัพ เกมอัพเดตค้าง
นี่เราสังหารได้ห้าคนเหรอเนี่ย
ไอ้วันอะไร
แต่ที่จริงเราสังหารได้หนึ่งคน แต่นั่นแหละ
จริงๆผมใช้ผลในรูปแบบผมเล่นแบบ
เบอร์สองอยู่ไหนเหรอไม่เห็นเล
นี่ผมอยู่นี่
ย
ผมอยู่นี่
อยู่ไหนอะพี่เบอร์หนึ่งอะอยู่ไหน
ผมเคยเจอละ
ผมอยู่นี่ตรงสลิงเนี่ย
เอ้ยเข้าวงก่อนนะ
ดู แม่เจอกระบาด
อยู่ไหนอะ
อันนี้แหละ เอานี้ได้
ไหน คนไปไหนหมดอ่ะ
โอ้
ไม่เจอคนเลยน่ะ
คนมีคนดูอ่ะ
ไม่เจอคนเลยอ่ะ
ไม่ครับตัวเลยเหรอ
เมื่อกี้ผมเห็นกระบะที่ไปบนเขาอ่ะ
ผมอยู่บนเขาพี่ไปไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ที่ไป
บนเขาเนี่ย
เขาไหน
เนี่ยข้างบนเนี่ย
เขาบุญ เขาที่มันมีทางเอ๊ะเขาที่มันมี ทาง
ที่เท่าเหรอ
แบบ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 
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่มี เสียงสกิบิลี่
หลับแล้ว อกหัก
ลับลับแล้ว
มากเหรอ โอ้ยเมื่อไหร่จะขึ้นได้ทุกที รอมา10 ปีกว่าปีแล้วเออจะบ้าตาย
แก ยี่ แก
รอมา10 กว่าปีแล้วเอาไปไหนเราเบอร์สอง
นี่ผมอยู่นี่ พี่ไปไหนอ่ะ
ตรงนู้นเหรอ
แล้ว เสียงเป็นอะไรน่ะ ใช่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 
พี่วิ่งไปไหนอ่ะ
ใช่ใช่
ไหนอ่ะ
เสียงเป็นอะไรวะ
ผมอยู่นี่
อยู่ข้างหลัง
ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่
แต่พี่ไม่เห็น เอาจริงนะไม่เห็นน้องเลย
นี่ผมอยู่ตรงนี้ ตรงก้อนหินเนี่ย
ข้างหลัง
โอ้อะไรอ่ะ
เบอร์หนึ่ง
ตรงก้อนหิน ตรงก้อนหิน
ถ้าน้องไม่ไหนน้องมาเอา airdrop ตรงนี้แล้วกันนะพี่ชุบผีก็ได้ เออเออเออ airdrop
ผมเจอคน
airdrop ไหนยังไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ดาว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  ผมเจอคนเนี่ยดาวไปแล้วเนี่ย
ไม่เห็นนะ
เสีย
เร็วๆขอกระสุนหน่อย
มาสิมาสิเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
หนูไม่
รัก
นะ
ชุบใคร เบอร์สี่ชุบ เอ้ยไม่ใช่เบอร์หนึ่งชุบใครชุบผีใช่ไหม โอเคชุบ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้พี่
ก็เผื่อเอาไว้ไง แล้วเผื่อตายขึ้นมาไม่มีคนชุบอะทำไง
อะไรก็บอก
ไหนผมอยู่ตรงนี้
เสร็จแล้วอ่ะ
อ๋อนั่นไงเห็นแล้วเบอร์สองขอปืนหน่อย
เอ้ยเคปืนมันมีแล้ว
เบอร์สองขอกระสุนหน่อย
ปืนมันมีแล้ว โอเคจบ
ใครขับรถมา
โอ้ยแล้วใครมาตั้งแล้วเนี่ยอีเบอร์สาม
ไม่ได้ตั้ง
อ้าว ขอกระสุน
ไม่บอกว่ามัน
มาพี่
ขอกระสุนโอเคกากระเป๋าเต็ม
โอ้
มาถึงนี่
เบาๆหน่อย หนูไม่ระวัง
โอเค จบหมดตี้แน่นอน
แต่ คุณโดไปที เออเหี้ยบอกให้ขึ้นด้วย
แกเป็นผู้ชายแล้วทำไมเสียเป็นผู้หญิงวะ
มันอยู่ตรงไหน อ่ะ เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
เบอร์สี่ อายุเป็นคนเยอะ
โอ้
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ปิดไมค์ เบอร์สองพี่ขอปิดไม
อ่ะ
ตายละตรงนั้นคนตึง
ค์นะ เบอร์สองพี่ขอปิดไมค์นะ
ไหนมันอยู่ตรงไหน ขอตึงๆมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
คนตึงอยู่บนข้างห้อง
ไหน
เอ้ยไม่ใช่อยู่ข้างบนเขา
ไม่เห็นเลยอ่ะ
แต่ก็ระวังนะ มันอยู่ข้างล่าง
ไม่เห็นใครเลยอ่ะ
เย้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  แล้วเสียงใครมันกระบะวะ โอเคชัดเจนเลยคนตึง
อ้าวอันนี้ทางเติมนี่ไม่เข้าวงกันเหรอ
ไหนอะพี่มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนหามันไม่เจอเนี่ย
เจอคนละ
เฮ้ยเหลือ10
ไหน
คน10 กว่าคน
โอเคแอร์ด
อยู่ตรงไหน
ไม่ใช่คนแอร์ด
เราต้องสังหาร
สังหารอะไร
6 คน
ไม่ใช่สังหารไม่ต้องยิงหัว ผมนี่แหละราชายิงหัวแต่ไม่ใช่หรอกอายุเคหรือว่าก็ไม่เกี่ยวก็ได้
น้องเอาของไหมพี่เอาให้เบอร์สอง
ไม่เอาพี่ไม่เอา
ไม่เอา ให้ไงวะ
แมวก็แล้วแต่
ผมมี
แต่ผมอยาก
กระเป๋าเต็มแล้วเอาอะไรไม่ได้แล้ว
คนดังติ๊กตอกด้วยนะ พี่กั๊บ
มาเอาก็มาเอา
พี่กั๊บ พี่กั๊บ
มันอยู่ไหนอะมันทำไมหาไม่เจอเลยอะ
อ้าว ฮัลโหลถ้าจะเรียกใครเรียกเบอร์ด้วยนะ
โล
อ่าแป๊บนึง อยู่ไหนกันนะเบอร์สอง
ฮัลโหล เราไม่มีฮัลโหล
ฮะ เฮ้ยเพื่อนโดนแล้ว
อยู่ไหนอะ โซล่า
ดาว เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว
เฮ้ยอูดอูดอูด
ดาว
มุดเข้าวง
อามุจอย
ดาวดาวสองดาวสอง
เฮ้ยตัวตัวตัวช่วยด้วยตัวตัว
อยู่ไหนวะ
ไหนอะพี่
น้ำมาเต็มเลย
เฮ้ยมันขับรถมาพี่มันขับรถมาระวัง
ไม่เป็นไรพี่อยู่ตรงอูด
มันดาวพี่
โดนคอง
พี่เกือบโดนรถชนแล้วพี่อะ
อ้าว พี่ไม่ได้โดนรถชนหมายถึงโดนคนยิง
โอเคดูข้างหน้าเสียว่ะ
ไม่มันยิงทางไกลคนเดิมพี่จำได้คนเดิม
รู้ไหม
นั่นแหละพี่เห็นนะ
ผมมาก เอ้ยไปอยู่ข้างล่างทำไมอ่ะผมอยู่ข้างบนน่ะ
น้องหลบไปหลบไประวังระวัง
พี่ตายเหรอ
เออก็มันแอบมาพี่ไม่เห็นพี่หลบอยู่ตรงอูฐอะ
ไป เดินใจมาแล้วเลยลงไปลงไปลงไปโอเคไม่ต้องชุบละโอเค ชุบหมดได้
เดี๋ยวพี่ก็ไปเกิดใหม่เองแหละ
ชุบหมดได้เลย
โอ้ยผมโดนยิงผมโดน
โอ้ย
มันเหลือสองมันเหลือสองก็มันเหลือสอง
ยิง ผมโดนยิงผมโดนยิง
น้องเป็นกระเทยใช่ปะ
ไปบอกดีไปบอกได้
ใช่ผมเป็นกระเทย
ควาย ให้กับพี่
เฮ้ย หนีดีกว่า ไหนมันอยู่ไหนอะ
ไอ้ผมเองครับไอ้ดอกผมเอง
ก็อยู่ตรงบ้านไงเนาะพี่สายยิงให้แล้วมาตัวหนึ่งอ่ะ
ไหนอะ
โอ้โห
ผมหาไม่
ใครอยากได้
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่
เจอเลย
M5 ก็คูณบ้าง
เจอสักตัวเลยน้องเหมาคนเดียวเลย
ใครอยากได้ M5 ก็คูณบ้างครับ
ดาวดาว
ได้ได้
เบอร์สอง
เอ้ยมันเหลือสองมันเหลือหนึ่งมันเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เบอร์สองเบอร์สอง
ครับพี่ครับพี่
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งตายแล้วเรา
ผมกำลังยิงอยู่ครับพี่
เบอร์สอง
ดาว
ดาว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 
เบอร์สอง
ครับพี่
เหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งคน
ดาว
พี่จะถามอะไรน้องหน่อย
ได้พี่มาเลย
ก็ว่าอยู่ เบอร์สอง
ครับพี่